สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูโจ้จะพามารีวิวนาข้าวนะครับที่บัตเตอร์ไฟตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากครับฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับก็คือนาข้าวของบัตเตอร์ไฟของเรานะครับตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำเดี๋ยวเราจะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ครูโจ้ได้วางตะข่าย ดักปลาไว้เดี๋ยวเราจะไปดูปลากันเลยว่ามีได้ไหมซึ่งเมื่อเมื่อเช้าได้มาล็อตนึงนะครับได้มาเยอะมากนะครับเดี๋ยว ดูว่าช่วงบ่ายเนี้ยจะได้ปลาไหมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ อุปกรณ์ก็มี <laughs> ปกติเขาจะใช้มุ้งเขียวที่เป็นถุงครับครูโจ้ไม่มีใช้ถุงพลาสติกพลาสติกก็ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่กลางน้ำก็เลยใช้ตัวตากปลาเนี่ยครับมาใส่ปลาแทนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฝั่งขวาก่อนนะครับอันนี้คือเป็นแนวตะข่ายของเราครับเมื่อวานก็ไปตลาดมาโอ้คุณยายที่ขายตะข่ายบอกขายดีครับช่วงนี้มีคนซื้อเยอะมากอ้าได้ปลามาแล้วสองตัวครับเพื่อนๆนี่ให้ดูเลยปลาหมอกับปลากระดีครับเอาเอาตะกร้าหายเดี๋ยวปลากระดีปลากระดีอ่าหลุดพอดีเก็บไว้ส่วนน้องปลาหมอของเรานี่ไงเอ่อวิธีการเอาปลาหมอเนี่ยคือตอนแรกว่าพยายามจะเอ่อเลื่อนถอยครับแต่มันหนามเยอะหนามเขาเยอะครับก็เลยต้อง จะเป็นต้องให้เขาทะลุตะข่ายยอมเสียตะข่ายให้ขาดไปเลยครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นจะลำบากเพราะน้องเขาหนามเยอะมากครับคมอ่าแล้วได้อีกหนึ่งตัวเป็นสองแล้วนะครับ แล้วนับไปด้วยกันถ้าตรงไหนมีที่พันเราก็ดึงออกอ่าเป็นรีวิวครับ บ้านๆ โอเคครับค่อยๆดึงนะ โอเคได้หนึ่งตัว เนี่ยอันนี้ปลา กระดีน่าจะเป็นกระดีเนาะ โอเคครับปลากระดี นะครับ แล้วก็ดึงตรงๆมาเลยครับเขาก็ออกมาได้ นะ โอเคครับ ได้นะครับ อ่าปลาหมออีกตัวหนึ่งครับ ปลาหมอเยอะครับที่นี่ อ่ามาแล้วครับปลาหมออีกแล้วครับ อ่ามาอีกตัวครับ มีอีกสองตัว เป็นล็อตนี้จะเป็นปลาหมอหมดเลย นะครับ เมนูเย็นนี้ก็ ย่างเกลือครับ ปลาหมอย่างเกลือ โจ้ไม่แน่ใจว่าคือปลาอะไรเคยเคยเห็นอยู่ครับแล้วจะมีจุดดำตรงนี้นะครับ เป็นปลาที่ อยู่ในธรรมชาติของชัยภูมิเรานี้นะครับเยอะพบมากในภาคอีสานนะครับ ปลานี้เขาเนื้ออร่อยครับเดี๋ยวเรา ลองไปรีวิว <laughs> ลองไปกินดูครับแต่ตัวใหญ่ครับเมื่อวานเมื่อตอนเช้าก็เจออย่างนี้ตัวหนึ่ง เยอะอยู่ครับเปิดให้เพื่อนๆดู นี่ครับ ปลาเยอะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกว่าตัวนี่นะครับ ก็โอเคครับเราก็ได้อีกหนึ่งมื้อครับ